โอเคมา ออกเกมแล้ว เราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ก็คือ อันนี้จะเป็นวัดนะเดี๋ยวผมจะวาดวัดแล้วก็เป็นวาดเขาเรียกอะไร วาดวัดนะครับแล้วก็ คือผมจะไปเตะฟุตซอลนะครับอยู่ที่ โรงเรียน หนึ่ง ซึ่งมันจะติดกับวัด ไปเตะทุกวันนี่ครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนอันนี้คือโรงเรียนนะ อันนี้คือโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินมา ทางเดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะอันนี้ก็คือถนนอีกเส้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านะ ประมาณนี้นะอันนี้ผมจะวาดแบบประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะ ตรงนี้เป็นป่านะครับตรงนี้เป็นป่าและป่าหมดเลยนะครับ เป็นป่าหมดเลยนี่ฮะ ตรงนี้เป็นป่า ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าวัดแล้วมันจะมีเมนนะครับตรงนี้คือเมน นี่ฮะเมนเขียนยังไงวะ
ไม่รู้
โอเค อันนี้คือเมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นกุฏินะครับ มีกุฏิ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นธาตุนะครับ เป็นธาตุ มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ อยู่บ้านกับใครครับอยู่กับพี่ครับผมตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็คือบ้านพี่ผมนะครับ บ้านพี่ผมเนี่ยเขาชื่อพี่เติ้ลนะครับ ก็จะเป็นบ้านหลายคนเลยนะแต่บ้านพี่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราเนี่ยจะขับรถไปนะครับ เราจะขับรถไปเส้นนี้นะครับ แล้วเราจะเข้าโรงเรียนนี่ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางแบบถนนดีๆนะครับมันไม่ใช่ทางลูกรัง เนี่ยแต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้ขี่รถนะครับแล้วเราก็ขี้เกียจนะครับเราก็เลยทำยังไงก็ได้ให้ไปใกล้ที่สุดนะตรงนี้มันคือกำแพงนะไม่ มาบอกปีนปีนไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นขี้ดินเนี่ย แล้วนะครับวันหนึ่ง วันนั้นผมก็ไปเตะเนี่ยวันนั้นผมขี้เกียจผมก็เลยเลือกที่จะเดินไปเส้นนี้นะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะ พอเดินไปถึงนี่ครับแยกตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมเดินมาถึงแยกตรงนี้นะครับ ผมเดินมาถึงแยกตรงนี้ ผมเห็นคนครับผมจำดีเทลก็ได้แม่นเลย เขาใส่เสื้อสีเขียวครับ เขานั่งอยู่ตรงนี้ครับ นั่งยองๆแล้วก็ก้มหัวลงครับ ตรงนี้นะครับ นั่งยองๆแล้วก้มหัวลงอยู่ตรงทางแยกตรงนี้ครับผมเดินไปกับพี่ผมสองคนตรงนี้นะ ตอนแรกผมไม่ได้เอะใจเลยนะผมก็นึกว่าคนเขาอะไรอย่างเงี้ยนั่งยองๆก้มหัวลงนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรนะครับ ผมก็เดินไปเดินไปของผมเรื่อยๆครับ เดินไปเดินไป พอผ่านเมนไปได้สัก2 เมตรครับ ผมหันกลับมา ไม่ถึง2 เมตรด้วยซ้ำผ่านแค่ผ่านเมนไปครับ เห็นคนเดียวครับเห็นทั้งสองคนครับผมเห็นกับพี่ผมเลย ผ่านไปครับผ่านเมนไปปุ๊บ หันกลับมามองครับเนี่ยอันนี้ก็คือดิระยะของเมนนะเดินมาถึงตัวเนี้ย จากสามแยกนะเดินมาถึงตัวเนี้ยก็ระยะประมาณสัก5 เมตรนะครับหันกลับมาครับ ไม่เห็นครับ นั่นแหละ แล้วคือปฏิกิริยากับผมกับพี่ผม ออโต้เลยครับ อยู่ๆมองหน้ากัน ไม่ก้ำกึ่งหรอกครับไม่คือผมอธิบายอ่ะคือรูปทรงตอนที่ผมเห็นอ่ะมันเหมือนคน มันเหมือนคนมากเลย แต่หันกลับไปอ่ะมองไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเดินไม่ได้ยินอะไรเลย คือหันคือแบบตอนแรกก็มองไปปกตินึกว่าคนทั่วไปแต่หันกลับไปคือไม่เห็นแล้ว นั่นแหละครับ ผมกับพี่ผมเนี่ย สมมติอันนี้พี่ผมนะ เดินอันนี้ก็คือด้านหน้านะเดินไปอยู่ๆอยู่ๆคือพอหันกลับไปมองนะคือผมอะหันกลับไปมองก่อนแล้วพี่ผมก็เลยหันกลับไปตามพี่ผมก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็น สองคน หันหน้ามาหากันแบบออโต้เลยครับผม แบบนี้เลย แล้วพี่ผมถือลูกฟุตบอลใช่ไหมพี่ผมก็ถือลูกฟุตบอลลูกฟุตซอลนะฮะ พี่ผมเนี่ย วิ่งครับผมก็วิ่ง ผมก็วิ่งพี่ผมก็วิ่ง ปรากฏว่าพี่ผมแม่งปล่อยลูกฟุตบอลทิ้งไปผมเลยต้องวิ่งกลับไปเอาแล้วผมก็แล้วคือพี่ผมอะคือเขาจะมีน้ำหนักเขาอ้วนนั่นแหละ ผมเนี่ยรีบกลับไปเลยขนาดผมวิ่งไปเก็บบอลผมวิ่งนำพี่แกเลยไปแล้วผมก็ แล้วก็วิ่งมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็วิ่งเข้าโรงเรียนไปแล้วก็เตะบอลตามปกติเลย ผมแบบนี้เลยมันอันนี้ก็คือสนามฟุตซอลนะ ผมก็เตะบอลตามปกติ แต่วันต่อๆมาเนี่ย เวลาเขาเรียกอะไรเวลารอคนรอผู้ใหญ่หรือว่ารออะไรเขามาเตะ คือผมเนี่ยคือมันจะมีซุ้มมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งผมไม่จะระแวงตรงรั้วตรงนี้ที่ผายเลยทั้งคาดทั้งตรงเนี้ย คือแบบ fucking shit bro oh my god